iso สาม เครื่องดื่มคอลลาเจนผสมผลไม้รวมชนิดผง ประกอบไปด้วยผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นส้มแมนดาริน ส้มเขียวหวาน สับปะรด มะนาว แอปเปิ้ลบลูเบอร์รี่ แพชชั่นฟรุตกล้วย มะม่วง มะละกอ เลมอน องุ่นขาว พีช องุ่นแดง เชอร์รี่ นอกจากผงผลไม้ที่หลากหลายแล้วยังประกอบไปด้วยคอลลาเจน คอลลาเจนช่วยรักษาโรคข้อเสื่อมครับ คอลลาเจนยังช่วยลดเลือนริ้วรอย การทานคอลลาเจนคู่กับวิตามินซี เนื่องจากวิตามินซีจะเป็นตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมคอลลาเจนให้เข้าสู่ร่างกายได้มากยิ่งขึ้นครับ ช่วยทำให้ผิวของคุณมีสุขภาพดีขึ้น สว่างใส และดูอ่อนวัย การรับประทานง่ายมากครับ หนึ่งซอง น้ำหนัก สิบห้ากรัม ให้ผสมน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นเขย่าให้เข้ากัน และดื่มทันที ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย รสชาติอร่อยรับประทานง่ายครับ ว้าว ว้าว iso สาม คอลลาเจน บวกผลไม้รวมชนิดผง ถ้าไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ iso สาม by สุเรียน